<laughs> ทดลองกล้องแป๊บนึงดิ แสงตรงไหนดีวะ ประมาณนี้แหละมั้ง เอาละฮะ สวัสดีครับ และก็ จะเปิดรายการยังไงดี มาอยู่กับผมนะฮะ ผมชื่อโจ้นะฮะ และก็ นี่ก็คือช่องจิงโจ้นั่นเอง ไม่ใช่ช่องไหน หลายคนงง เอาเฮี้ยกลับมาทำเฮี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ก็คือหน้าตาของจิงโจ้นั่นเองนะฮะ และนี่ก็คือ ซีรีส์ใหม่ของผม ชื่อว่า ซีรีส์ อะไรนะ ลดพุงหาแฟน The Series นั่นเองทุกคนวู้ ซีรีส์นี้นะฮะ ก็ ผมเนี่ยก็จะมาทดสอบตัวเองว่า ภายในประมาณ 3 เดือน 3 เดือนไหม 3 เดือนแหละ เอ้า สับสนตัวเองด้วยเว้ย <laughs> 3 เดือนเนี่ย จะ ลองตั้งใจออกกำลังกายนะฮะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ตอนนี้คือ เป้าหมายคืออยากจะลดพุงลง เนี่ย ตอนนี้อาจจะมีพุงนิดนึง พุงยื่นหน่อย แล้วก็หน้าอาจจะบวมไปนิด ก็ไม่นิดหรอกมั้ง <laughs> แล้วก็ลองดูว่า ถ้าตั้งใจออกกำลังกาย 3 เดือนเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็ เกือบจะทำได้แล้วแหละ เกือบจะทำได้แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ก็จะมีซิกแพคแล้ว แต่รอบเนี้ยลองจริงจังดู เนี่ย อย่าง วันเนี้ยโจก็แบบ คิดแล้วก็ แม่งก็ทำเลยเว้ย ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง คือตอนแรกก็ว่าก็อยากจะแบบว่าใส่ชุดออกกำลังกายแบบจริงจังนะ แต่แบบ กลัวว่าไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้าเกิดมัวแต่ลังเลแล้วก็แบบ ท่าทีเยอะเนี่ย มันจะแบบ เหี้ยเราก็จะไม่ทำว่ะ ก็เลยเอาเลยวะ เป็นไงเป็นกัน และวันนี้นะฮะ จะ challenge ตัวเองว่า จะวิ่งให้ได้สัก 6 กิโลแล้วกัน 6 กิโลนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง ไปกันฮะ และตอนนี้ <laughs> ผมก็วิ่งครบ 6 กิโลแล้วนะฮะ แต่ว่า แล้ว เรามาดูกันว่า วิ่ง 6 กิโลแล้วพุงผมจะลดไหมฮะ 1 2 3 <coughs> ยังเฮ้ย เราอาจจะตาฝาด ขออีกสักรอบหนึ่งดิ อ่ะ 1 2 3ไป ไม่ลดว่ะ มันจะลดได้ยังไง <laughs> ถ้ามัน วิ่งแค่ 6 กิโลแล้วแม่ง ลดพุงได้ เดี๋ยวนะ มันคงไม่มีใคร <laughs> บนโลกนี้ที่มันอ้วนแล้วมั้ง <laughs> เอาละฮะ ก็ ถือว่า ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว <laughs> ก็มาดูกันต่อว่าพรุ่งนี้ ผม จะทำภารกิจ อะไรสักอย่างเนี่ย สำเร็จไหม ก็ช่วยติดตามผมด้วยนะฮะ กับ ลดพุงหาแฟน The Series เอ้ย <laughs> เอาละฮะ ก่อนจะปิดคลิปขอทิ้งท้ายด้วยว่าผมอะ ไม่รู้ว่าเธอคนนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้น จะเป็นใคร แต่อยากให้รู้ว่าทั้งหมดเนี้ย ผมทำเพื่อคุณนะ ได้เปล่าวะ <laughs> ซึ้งไหมวะเนี่ย เอาปิดคลิปละงั้นวันนี้ไปก่อนละฮะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า